สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแรกนะคะ มื้อนี้นิดหน่อยจะมารีวิว อาหารยามมื้อแลงเนาะจ้า วันนี้ขอเสนอ ส้มปลาน้อยจ้าส้มปลาน้อย หรือว่าอ่าเอิ้นว่าปลาจ่อมเนาะจ้ะเนาะ ตามด้วย ต้มไก่บ้านจ้า พี่น้องเบิ่ง สดฮ้อนๆข้าวเหนียวร้อนร้อนนึ่งสุกใหม่ๆฮ้อนนี่ดิจ้ะพี่น้องนะ อายฮ้อนๆเลย โอ้ย ผักเด้อขอนำเสนอผัก นิดหน่อยมักกินแกล้มผักจ้ะ อ่า จะมีน้ำพริกหรือบ่มีน้ำพริก บางเทื่อก็เอาน้ำปลาร้ามาเลยจ้ะ น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จเนาะเทลงไป กัดกับบักพริก มื้อนี้ผักก็จะมีผักสลัดเนาะผักหลายอย่างเลยจ้ะพี่น้อง ผักปลอด ผักเขาเรียกผักอะไรนะที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ในอั่น โดมมันนะแล้วก็เอารากของเพิ่นนี่ลงไปในน้ำนะจ๊ะ ผักอิหยังเนาะนิดหน่อยก็เอิ้นบ่ถูกคิดบ่ออกคิดบ่ออกในตอนนี้ แล้วก็ตามด้วยพริกหน่วย สะเดาลวกถาดผักก็น้อยหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งบ่ได้ว่า ผักมีอิหยังแหน่ก็ค้นแหน่จักหน่อยเลยจ้ะเด้อ นี่ ผักอิหยังก็เอิ้นก็บ่ถูกฮึผักอิหยังก็พี่น้องเขาเอิ้นบ่ถูกแหม ผักปลอดสารพิษบ่ อันที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ในโรงเรือนนั่นนะ นี่ มา ลงมือแซ่บๆกันเลยจ้า เอากล่องข้าวออกก่อนเด้อ นี่คำแรกก็สิเป่าก่อนมันร้อน คำใหญ่ๆพี่น้องส้มปลาน้อย อืม อันปรุงเรียบร้อยแล้วเด้จ้ะ หั่นตะไคร้ใส่ข้าวคั่วใส่จ้ะเรียบร้อย นี่คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม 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 พี่น้องกำลังส้มพอดีอะ แซ่บ คำหน่อยก็เก่ากัน มาแซ่บๆนำกัน อืม ผักกวางตุ้ง อืม อันนี้เอาไว้ก่อน แซ่บอันเนี้ย นุ่มใส่แล้วก็กัดบักพริกหน่วยใส่เด้อ อืม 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 แซ่บหลาย ขออนุญาตเร่งเลยจ้ะหิวข้าว ส้มปลาน้อย ขาวจุนพูนพี่น้อง หั่นตะไคร้ใส่ ยามนี้บ่มีกุ้งน้อย จะส้มปลาน้อยจ้ะ อืม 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 ข้อยกินคืออันนั้นน่ะ โอมากาเสะ อืม บ่ได้พี่น้อง บ่ได้อันเด็ดไว้ ไผล่ะบุ บักพริกก็บ่เห็น อืม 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 แซ่บหลาย อืม ขอหยาบกินด้วยจ้ะเด้อ